And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเอานะครับเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคลิปรวมลูกยิงสวยๆเหนือๆหรืออาจจะมีฮาๆแทรกกันมานะครับจากทางบ้านที่ได้รวบรวมส่งกันเข้ามานี่เป็น EP ที่ 6 แล้วนะครับจะมีของใครบ้างหรือเปล่าไปดูกันเลยเราเริ่มต้นก็ต้องมาจากลูกที่ยิงแล้วมันโคตรสะใจแบบนี้เลยครับเออริกเบลฮาเรนนะกระโดดฟาดด้วยขวาแสกหน้าแสกตาตำนานอย่างโอลิเวอร์คานใช่ไหมหัวแดงๆทองอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับเปิดเข้ามาแล้วกระโดดฟาดเต็มข้อโอ้โหหน้าหงายไปเลย ลูกต่อมาครับพอลสโคไอหัวแดงเพลิงโอชื่อนี้การันตีความโหดจัดในเรื่องของการยิงไกล แต่บอกคำเดียวว่าเพื่อนไม่เล่นเพื่อนนะครับ ดูอีกทีหนึ่งครับกดลูกนี้ rising shot เอินเสียบคานเสียบสามเหลี่ยมเข้าประตูไปอย่างสุดสวย ลูกต่อมาครับฟรีคิกคริสเตียโนโรนัลโดยืนจังก้าแล้วยิงลูกใส่ๆครับหนักเก้าฟรีคิกฟรีคิกไม่ใช่ฟรีชิกดูครับบอลมันนิ่งแล้วมันใส่ประตูจะรับยังไงนะครับ อ๋อจังก้าลูกใส่ลูกนี้เหมือนในชีวิตจริงมาก่อนเลย ลูกต่อมาขอบคุณคลิปจากคุณปรเมศ07แคปชั่นหยอดสวยๆครับโยกเข้าในแล้วยิงลูกนี้บอลช้อยช้อยย้อยข้ามหัวประตูแต่ตัวซ้ำเป็นเครดิตของแบร์นาโดซินวาครับ เดี๋ยวดูช็อตนี้แบร์นาโดมาจากไหนครับยกไม้ยกมือแล้วบอลกระชอกมามุมแคบกระโดดแหมติ้มนิ่มนะครับโดยข้างเท้าด้านนอกเข้าประตูไป จังหวะเหมาะเจาะครับเลวันดอฟสกี้ครับเอายังไงดีเดมเบเร่จากด้านขวาเปิดมากระโดดฟาดวอลเล่ลูกนี้เต็มหน้าเต็มตาเลย ได้ทั้งคนได้ทั้งบอลนะไม่ต้องเป็นร่าง Showtime phenomenal finishing ครับก็สามารถตีลังกาฟาดลูกนี้ได้เหมือนกัน แต่ตรงตัวประตูทำไมรับไม่ได้ เปาโลดิบาล่าครับเอายังไงเพื่อนเปิดเข้ามาแล้วไขว้ลูกนี้ ดูครับดีดแบบเหนือเหนือไปเลยมักเซย turn shop ครับแคปชั่นขอบคุณคลิปจากคุณ OMG Oh my god <laughs> โฟเดนเห็นตัวปลาเปิดเลียดเลียดเข้ามาแล้วอู้ดีบาลา turn ถีบลูกนี้ย้อนหลังเข้าประตูไปลูกเตะมุมแปรลูกนี้โอ้โห ไปเก่งซะแล้วคาวิชาฟาดจังหวะเดียวครับบอลเสียบใต้คานเช็ดนิ่มๆเข้าประตูไปนิโคโลบาเรร่าครับเปิดลูกเตะมุมเข้ามาเลียดๆนี่เป็นลูกสูตรของหลายๆคนเลยนะครับเนี่ยเปิดมาจังหวะตรงนี้แล้วจะมีตัวโฉบมานะครับ ลูกต่อมาครับคายวอลเกอร์เติมขึ้นมาทางฝั่งขวาเปิดเข้ามาอาวาเลส เข้าฮอตลูกนี้แบบไขว้ๆฮูเลียนนูเนสโอ้โหนี่เป็นลูกไขว้ยิง <laughs> โคตรยาก ลูกต่อมาจี้ไปทางนี้แล้วปั่นแบบนี้ไม่ต้องนึกถึงใครครับพี่หมุนนั่นเอง <laughs> ยิงกระสุนปั่นแบบนี้แอนโทนีฮะ ลูกเก่งฮะถ้ายิงแบบอื่นได้เอามาให้ดูด้วยนะ หยอกหยอก ช็อตต่อมาปั่นโค้งครับโอ้ turn มาก่อนซอนหนึ่งมินแล้วปั่นลูกนี่โอ้โหนี่มัน PES 2021 หรือเปล่าในเกมภาคที่แล้วปั่นแบบนี้ได้บ่อยนะแต่เกมภาคนี้ปั่นแบบนี้โค้งๆย้อยๆแบบนี้ไม่ได้ทำได้บ่อยๆโยกเข้ามาโยกเข้ามาแล้วล็อกแล้วขวาลูกดิ่งลูกนี้ เข้าสามเหลี่ยมครับ ผมเองยังตกใจโอ้โหไม่รู้ใครยิงฮะแต่ว่าโคตรโหดเลยฮะใครครับเนี่ยเบลเบเด้ใช่เปล่าโยกก่อนครับหลบเปดี้ได้ครับแล้วก็เกือบครึ่งสนามเหมือนกันนะบอลมันใส่สายฮุกๆนะครับเข้าสามเหลี่ยม ส่งกันเข้ามาเยอะยังไม่มีของใครต้องขออภัยจะทยอยทำให้นะครับตั้งมาเอ็มบัปเป้ขอยิงเลยละกันตู้มโอ้ยเข้าไปได้ยังไงครับอยากส่งให้ดูเฉยๆครับ จริงหรือเปล่าคิดแบบนั้นจริงหรือเปล่าโอ้โหมีช็อตตั้งแต่ open play ครับไม่ใช่แค่ replay อย่างเดียวนี่ผมชอบคลิปแบบนี้มากครับอัดไว้ตั้งแต่ตอนเล่นเลยนะฮะนี่ครับไม่ต้องมาอัดตอน replay ครับเพราะว่าจะยิงได้ยังไงเพชรฆาตยิงไกลครับ ลูกต่อมาครับดีดฉีดยาเป็นยังไงมาดูกันครับโอ้โหนักเตะที่ยิงได้ชื่ออะไรโจควินเคิร์คิกหรืออะไรครับดูอีกทีหนึ่งครับดีดมาโอ้เหมือนสกรูบอลปิ้นมานะครับแล้วก็ดีดไปแบบเหลือจะเชื่อยิงยังไงยังดูไม่ออกเลยครับเนี่ยเหมือนสกรูบอลมาเหมือนสนุกเกอร์นะครับตั้งบอลมาแล้วดีดโอ้ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง <laughs> ลูกต่อมาครับแฮร์รี่ไม่ใช่แฮร์รี่แม็กควายเออร์แต่เป็นแฮร์รี่เคนฟาดลูกนี้ฟาดอีกทีหนึ่งโอ้โหเกือบโดนหน้ากองหลังเลยครับเต็มเต็มเลยเฟรันตอเรสเปิดมาจากด้านขวาแฮร์รี่เคนฟาดเต็มหน้าโอลิเวอร์คาร์อีกแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่น่าจะเป็นชไมเคิลลูกนี้แฮร์รี่เคนอีกแล้วครับเอ๊ะคนเดิมคู่เดิมคนเปิดเอ๊ะมันภาพเดิมหรืออ๋อ replay ยังไม่จบ <laughs> ขออภัยเบอร์ <laughs> ช็อตต่อมาครับเสื้อเขียวๆตั้งย้อนมาแล้วฟาดด้วยซ้ายลูกนี้ ตะข่ายผิวไหวสวยงามเหลือเกินตะข่ายแทบขาดคลิปจากคุณน้องระพีพัฒน์นะครับส่งเข้ามากดด้วยซ้ายเควินเดอะบอยเนอร์เอ้ยเจอหลาดนี่นาเจอหลาดใช่ไหมอ๋อเออใช่สตีเวนเจอ รัดโด เข้าสามเหลี่ยมครับโคตรสะใจยิงแบบนี้ช็อตต่อมามหาเทพมวนครับมูเซล่าเปิดมาแล้วโอ้โห scorpion kick จากบูโน่แฟร์นันเดสทุกอย่างมาจากการคำนวณไว้แล้วควิดธรรมดายิงธรรมดามงธรรมดาโลกไม่จำต้องม้วนท่าตีลังกาแบบนี้ย้อนหลังครับหมุนหน้าหมุนหลังแล้วลูกนี้ยิงเลยมาจากไหนไม่รู้บูโน่คนเดิมครับเพิ่มเติมใส่สกอร์โอ้โห เสียบคานมิสเตอร์โซล่านิติพลนะส่งคลิปเข้ามานะครับลูกยิงครึ่งสนามของบูโน่แฟร์นันเดส ยังง้างเท้ายิงในกรอบวงกลมครึ่งสนามนะครับเห็นประตูออกมานิดนึงยิงแบบยัดยัดโอ้โหแล้วน้ำหนักทิศทางมันได้พอดีเป๊ะเลยฮะ แลสซี่ขอบ้างครับโยกเข้าในแล้วยิงกดลูกนี้มันยิงใต้บอลแล้วบอลมุดมุดเหินเหินนิดนึงนะครับเข้าข้างตะข่ายด้านในบอลพุ่ง อะไรนะแรงทะแยงเสียบมุมโคตรสุดเลยด็อกเตอร์ MR10 นะหรือว่าแรดฟอร์ดนั่นเองนะดูช็อตนี้ทีนะครับเลือกจี้มาจากด้านซ้ายแตะหลบมา1คนนะแล้วง้างเท้าสุดแรงเกิดนะครับผมตะเบิดเข้าไปแล้วใส่เต็มข้อ ตูม ผมต้องทำเสียงให้มันยานเหมือนกับภาพด้วย <laughs> อ้าวบอลปิ้นมากดด้วยซ้ายลงนี้บอลเหินเวหาไลซิ่งช็อตลูกยิงทะลวงตะข่ายคลิปจากคุณออมโอพีโอ้โหใครยิงเดี๋ยวดูอีกทีบอลมันฉลับปิ้นมาพอดีฮะเข้าทางปืนเลยลูกนี้กระสุนปืนใหญ่ทำงานกดด้วยซ้ายตุ่ม อยากเห็นบอลโดนกล้องหล่นจังเลย ช็อตต่อมาเอายังไงโอ้ ธรรมดาโลกไม่จำพี่เจ้ายอมบูโน่ยิงโก้เสียบเสาครับ เล่นแบบนี้พี่ตัดแต้มแล้วกันนะถือว่าเหยียดหยามคู่แข่งไม่ยิงตั้งแต่ช็อตแรกดึงไปดึงมาม้วนส่งให้เพื่อนยิงอย่างนั้น ล็อกและยิงเป็นแบบไหนมาดูช็อตนี้ปั่นใกล้ลูกนี้ยีนส์เดอะโนอาร์สนะครับที่เขาส่งคลิปมาจับได้จากเอ็มบัปเป้ลูมินิเก้ยิงเท่ๆปั่นก้อย outside curler แตะมาลอดขาครับจับแต่งนิดหนึ่งข้างหน้าหัวฟูฟูกุนเด้อะเปล่าไม่รู้แต่ว่าลุงรู้ว่าอ้อไหลกราดปั่นก้อยอ้อมตัวอีแดมิลิเตา <laughs> โอ้ยเหนื่อยกับคนบ้าโอ้ยิงลูกนี้ครึ่งสนามอีกแล้วครับ ลูมินิเก้วงกงครึ่งสนามไม่ต้องเลี้ยงให้เสียเวลาครับยิงไปเลยเดี๋ยวเข้าเองนั่นแหละครับโอ้ประตูหันหลังให้ดีนา โอ้มาจากจังหวะเขี่ยจังหวะเขี่ยแล้วไม่ต้องโยนแล้วจังหวะเขี่ยแล้วยิงนี่มันใส่ action replay หรือเปล่าครับดูอีกทีหนึ่งฮะจังหวะที่ประตูหันหน้าไปคุยกับคนดูทางบ้านครับ <laughs> หันมาจ้าเอบอลเข้าประตูไปแล้วช็อตนี้ครับเบลลิงครับโอ้บอลมันสายหรือเปล่าครับนี่ติด knuckle shot แบบ open play เปล่าเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งครับบอลมันแหมไหลๆเหมือนมีแม่เหล็กอยู่ด้านขวาครับ ออกไซก้อยนิดนึงนะฮะจุดเบลลิงแฮมดูฮะ double touch ครึ่งมา special นะครับกดด้วยขวาออกแนวปั่นก้อยนิดนึงนะแต่บอลมันออกสายๆนิดนึงด้วยนะครับ ช็อตต่อมาครับแฟรงกี้แลมพาร์ดแตะเข้าขวาแล้วยิงโอ้มันลอดขากองหลังอ๋อไม่ใช่อ้อมตัวมาครับประตูดูยากครับ ลอดจักรแลมานะครับสายดีกว่าพัดลมบ้านผมอีกโอ้โหอ๋อลูกยิงสายของป่าแลมครับนี่อีกทีหนึ่งโอ้โหกองหลังบอกว่าเอามือลงไม่ทันนะ ช็อตต่อมาจากด้านขวาแบ็คขวาเติมมาไม่ให้ครับเปิดเข้ามาเองแล้วฟาดลูกนี้ ต้องไปเล่นซีเกมแล้วเซปักตะก้อ สลาตันอิบราฮิโมวิชของแท้บัตเจ้าต้องตีลังกายิงแบบนี้นะครับเอ็มบัปเป้ ส่งให้แล้วสลาตันพระเจ้าฟาดแสกหน้าประตู ไม่ไหวกับพี่ยอม <laughs> เอาไปเลย คลิปลูกยิงสวยเนี่ยใช้พลังงานโคตรเยอะครับเพราะว่าแต่ละลูกนี่ยิงอีกแล้ว ผมไม่รู้จะใช้เสียงแบบไหนปาติกเวียหรา โอ้โห ไม่เข้านวลก็โดนสิครับอะไรนะไม่เข้าบอลก็โดนสิครับอ๋อผมอ่านเป็นนวลเฉยเลย ประตูยืนมองครับบอลเข้าไปแล้วถึงจะกระโดดโถ ลูกต่อมาลูกเตะมุมฮาคีมซีไหนนะยิงยังไงครับไซอ้าว นี่มันลูกเตะมุมยิงเข้าเลยครับเนี่ยโอ้มุมนี้อาจจะดูยากนิดนึงนะครับแต่เป็นช็อตจากลูกเตะมุมเสียโอ้ปั่นก้อยด้วยนะครับ อู้ปั่นก้อยยิงเตะมุมเข้าปกติเราเห็นแต่แบบไซโป้นะนี่ไซก้อยเข้าไปเลย คิงส์ลีย์โคมันครับกดลูกนี้เหมือนมันทิ่มหัวทิ่มเลยฮะอ๋อหลอกหัวทิ่มครับ ฟิลิปโปอินซากิจ่ายมานะครับแตะแต่งมานะครับแล้วเติมขึ้นมาโคมันยืนปีกขวากระชากจี้เข้าใส่โอ้โหรับบอลแบบจับบอลแบบราโบน่าไขว้ขาด้วยนะครับแล้วโยกโอ้โห หลังหักบินไปนู่นเลยฮะเชียงใหม่แล้วกดด้วยซ้ายลูกนี้ จับบอลอย่างเท่เลยครับผมฟิลิปซี่โคมันหัวทิ่ม ปัจจุบันผันไปซาอุคาลิมเบนเซม่าขอฟาดต่อหน้าต่อตาติโบกูตัวทิ้งทวนไปหน่อยน้องเอ๋ยแล้วเจอกันเมื่อชาติต้องการ <laughs> โรดิโก้ครับเปิดมาทางด้านซ้ายกระโดดฟาดโดยเบนเซม่า500 ล้านมั้ง <laughs> โอ้เดวิดเบคแฮมจะยิงแบบไหนครับยิงด้วยซ้ายริโอ ปกติเราจะเห็นเบคแฮมไปเปิดด้วยขวาครับแต่ว่าตัดเข้ามาแล้วยิงด้วยซ้ายมันไม่ได้ยังเข้าได้ง่ายๆนะครับเดวิดเบคแฮมปั่นโค้งลูกนี้เนี่ย โยกเข้าซ้ายครับนี่ปั่นอย่างกับเมสซี่เลยฮะแต่เป็นเบคแฮมครับเท้าซ้าย ช็อตต่อมาครับท่านประธานจัดให้เปิดเข้าไปแล้วกระโดดฟาดเข้าไปเฉยๆดูอีกทีหนึ่งครับ นี่เอาสะใจนะยิงแบบนี้ คุณศักดาส่งคลิปเข้ามาช็อตนี้นะครับเปิดด้วยเท้าซ้ายแล้วกระโดดฟาดโอ้ทำไมไม่โขกง่ายกว่าไหม ต่อมาครับพอลสโคครับ assist ให้คาเซมิโลยิงลูกนี้โอ้ เสียบคานครึ่งสนามอีกแล้วแม่เจ้าผมอยากยิงได้แบบนี้จังเลยครับผมเกษมชูดตุ้มเดียวหาย <laughs> พอสโคตั้งให้ครับคาเซมิโร่เดี๋ยวคู่แข่งบอกว่า waiting for opinion คู่แข่งกดรอนานแล้วก็ขอดูหน่อย replay ช็อตนี้ไง มาช็อตต่อมาครับเนมา JR ขอแตะเข้าขวายิงไปเลยจ้า โอ้ดึงมากองหลัง 3-4 คนตรงนั้นรวมประตูด้วยเป็น700 คนครับเข้าประตูไปอย่างเหนือเหนือจิ้มมาโดยโทนี่โครสครับแทงทะลุช่องมาแล้วเป็น เนมาแตะด้วยเท้าซ้ายดึงเข้าเท้าขวาแตะอ้อมตัวกองหลัง5 คนมั้ง <laughs> หลังหัก ช็อตต่อมาครับยิงใช่ไหมนั่นตู้มโอ้โห ดาลุสนะคลิปจากคุณดาลุสส่งมาซ้ายส่องโกครับชลอตเตอร์เบกอ๋อชลอตเตอร์เบกอ๋อโอเคกองหลังครับ ช็อตยิงไกลจากกองหลังไม่ได้มีบ่อยๆนะครับถ้ามีบอลกระชอกแบบนี้ก็ลองหน่อยนิดนึงนะครับ หัวขาวๆฮะภาพอาจจะคมชัดบ้างไม่คมชัดบ้าง สวยบ้างไม่สวยบ้างนะครับแล้วแต่มุมมองของแต่ละท่านนะครับยังไงก็ต้องขออภัยถ้าเกิดลูกไหนไม่ถูกใจแต่เป็นน้ำใจจากทางบ้านที่รวบรวมส่งกันเข้ามานะครับที่หลายๆคนส่งกันเข้ามาทยอยส่งกันเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะทยอยทำใน EP ต่อๆไปแล้วกันนะครับผมวันนี้คลิปนี้อาจจะยังไม่มีคลิป
Seen a lot of change,
ของคุณนะครับแต่ผมจะทยอยทำให้ นะครับผมถ้าเกิดใครอยากส่งมาเพิ่มเติมก็ลิงก์อยู่ใต้
been through a lot of pain.
คลิปแล้วกันนะครับขอบคุณคลิปจากทุกๆคนด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาชม
Things are not the same as they were a year ago.
ช่องอย่าลืมกด
But all will be okay.
subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไป
I move on each and every day.
ครับอย่าลืมนะฮะถ้าจะส่งก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไป แล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would.